เมื่อวานนี้ ผมมาทำการซ่อมแซมเตาอบถ่าน ในส่วนของด้านใน ถามว่าทำไมต้องซ่อมแซม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูโครงสร้างด้านนอกโดยรอบก่อนนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นโครงสร้างของ เตาอบนะครับ ซึ่งทำมาจากดินนะครับ เป็นดินเหนียว นะครับ ส่วนไหนที่เห็นอยู่นี้มันเป็นดินโคลนที่ ตอนที่ดับเตานะครับ ดับไฟนะครับ เพื่อ ช่วยให้มันเย็นเร็วขึ้นก็เอา ดินนาผสมน้ำให้เป็นดินโคลนแล้วก็ มาสาดบนเตาเพื่อให้ดินมันมีความเย็น นะครับ โครงสร้างเขาก็ ทำ คล้ายๆกับระฆังคว่ำ นะครับ ผมทำ ปล่องควันไว้ ทั้งสี่ทิศเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลมเข้าลมออก นะครับ ที่ต้อง มาซ่อมแซมเพราะว่า เตาของผม พี่น้องเห็นสระน้ำไหมครับนี่คือสระน้ำ และเตาของผมทำอยู่บนสระน้ำอยู่บนคันสระน้ำนะครับทำอยู่บนคันสระ และเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเมื่อดินมันแห้งมันก็จะเกิดการแตกระแหงแบบนี้ การแตกระแหงแบบนี้ทำให้ มีลมเข้าลมออกได้ มันเป็นธรรมชาติของดินเมื่อโดยเฉพาะดินเหนียวนะครับเมื่อมันเจอความร้อนดินมันจะแห้งและมันก็จะเกิดการหดตัวนะครับมันจะเกิดการดินแยกแตกระแหงส่วนตรงนี้ที่แตกระแหงนี้ไม่ใช่อะไรเป็นดิน นาที่ผมขุดเอาดินเหนียวออกแล้วก็เอาดินนามาผสมเป็นโคลนนะครับตอนนี้พอมันแห้งแล้ว มันก็เป็นดินแยกแตกระแหงแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาถ้าผมจะใช้เตาผมก็จะใช้น้ำรดตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะ คืนสภาพเดิม อันนี้คือปล่องควัน ผมก็ทำขุด เป็นคูโดยรอบนะครับเพื่อที่จะเอาผสมดิน เอาดินนามาผสมเป็นดินโคลนนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป นะครับคล้ายๆกับเป็นกำแพงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปล่องควันนะครับตรงนี้ผมจะใช้สำหรับการทำน้ำส้มควันไม้เก็บน้ำส้มควันไม้ด้วย นะครับพามาดู อันนี้จุดที่เปิดเตานะครับเพื่อเวลา ไปเก็บถ่าน เก็บฟืนก็ใช้ช่องนี้ นะครับนี่ก็เป็นปล่องควันอีกปล่องหนึ่งที่ ผมก็ใช้เก็บน้ำส้มควันไม้อันนี้เป็นท่อน้ำส้มควันไม้เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ด้านนอกผมมาซ่อม ด้านนอกก่อนนะครับซ่อมโดยการ หาจุดที่มันมี ตรงที่มันแตกร้าวและมันมีอากาศเข้าได้ออกได้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไง บางจุดเราก็ดูได้ด้วยตาเปล่า แต่บางจุดดูไม่ได้จนกว่าเราจะ เผาถ่านนะครับมันเกิดควันเกิดความร้อนเกิดควันควันก็จะซึมออกเราถึงจะเห็นนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมอัดแน่นไปหมดแล้ว นะครับอันนั้นคือด้านนอก ส่วนด้านใน นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดู อาจจะมืดนิดหนึ่งนี่คือด้านในที่ เห็นดำๆนี่คือ ของเก่านะครับที่เป็นดินโคลนเนี่ย คือดินใหม่ที่ผมมาซ่อมเมื่อวานนี้ นะครับที่ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าด้านข้างอย่างเงี้ยครับมันเป็นดินเหนียว มันเป็นดินเหนียวนะครับ ผมอาจจะมีปัญหาเรื่องของความมืดนิดหนึ่งนะครับมันเป็นดินเหนียวพอ เวลาเราเผานะครับดินเหนียวพอแห้งมันก็จะหดตัวทำให้เกิดการแตกแยกนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมก็คือว่าผมต้องมาซ่อมต้องมาอุด ทั้งด้านในด้านนอกเท่าที่ทำได้ นะครับ เมื่อวานผมก็มาอุด แล้วก็ มาซ่อมด้านในบ้างนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าทำผิดหรือทำถูกและไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำแบบนี้หรือเปล่า จะเห็นว่ามันก็ยังมีรอยแตกรอยร้าวอยู่เพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของดินนะครับเมื่อ ตอนที่เราทำมันเป็น มันยังชื้นอยู่มันก็ยังติดกัน พอมันแห้งมันก็จะหดตัวแต่ตอนนี้มันยัง มีความชื้นอยู่เดี๋ยวผมจะต้องมาเอา เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จผมจะต้องมาเดินอุดแบบนี้อีก ก็คือ ใช้ นิ้วของเราเนี่ยครับ เนี่ยดันเข้าไปเพราะมันยังเปียกอยู่มันยังชื้นอยู่ อุดตรงที่ มันรอยแตกแบบนี้ครับ เนี่ย ด้วยการดันเข้าไป เอามือดันเข้าไป เพื่อปิดรู นะครับช่วยเขา ตรงนี้จะเป็นปล่องควัน ปล่องควัน ปล่องควัน ตรงนี้จะเป็น จุด เชื้อเพลิง นะครับ จุดเชื้อเพลิง เดิมที ตอนที่ผมยังไม่มาซ่อมผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก่อน มันจะมีความแตกร้าวเยอะ เยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่ซ่อม เตาเนี่ย มันจะทำให้ถ่านของเรานั้นไม่มีคุณภาพแล้วเราจะทำถ่านได้น้อยนะครับ ผมไม่เคยทำมาก่อน ผมอาศัยว่าสอบถามคนที่เขาเคยทำมานะครับสอบถามคนที่เขาทำมา และผมก็มาเรียนรู้เองหน้างานด้วย นะครับ ผมพยายามจะหาเจอแล้ว นี่คือสภาพเก่า ที่ผมไม่ได้มาเอาโคลนมาปกมันจะแตกแบบนี้ แต่อันนี้คือผมอัดด้านนอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ด้านในผมไม่ได้มาอัด คือผมจะต้องอัดโคลนทั้งด้านในทั้งด้านนอก นะครับแต่เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผมเหนื่อย มากทำแล้วเหนื่อยมากเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเดินลงเนี่ยครับมันจะแตกร้าวแบบนี้ มันจะทำให้ อากาศเข้าได้ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะแตกไปถึง ด้านนอกและเราไม่เห็น นะครับให้ดูใกล้ๆชัดๆมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยครับลักษณะอย่างนี้ นี่คือเหตุที่ว่าทำไมผมจะต้องมาซ่อม นะครับ ซ่อมเพื่อ ให้ เตาของเรานั้น ทำได้ดี หมายถึง เผา ถ่านคนอื่นเขาเรียกว่าเผาถ่านแต่ผมใช้คำว่าอบถ่าน เพราะว่าถ้าเราเผาเนี่ยมันจะเกิด ขี้เถ้าเยอะ แต่ถ้าเราอบ นะครับเราใช้ความร้อนจากเชื้อเพลิง ตรงจุดนี้ ที่เราเผาเนี่ยให้มันเกิดความร้อน เกิดความร้อน สักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดการเผาไหม้บางส่วนนะครับแล้วถ้าเราควบคุมอากาศ ก็คือให้อากาศเข้าอากาศออกให้น้อย ความร้อน นะครับมันก็จะอบตลบอบอวนอยู่ข้างในเตาเรานี่แหละ นะครับ ความร้อนมันก็จะไปรีด ความชื้นที่อยู่ในไม้ออกมานะครับ ความชื้นที่ออกมารีดออกมามันก็จะระเหยไปในควัน ออกไปตามปล่องควันอย่างนี้นะครับพอออกไปผมก็จะ ไป ดักเอาด้านนอกก็คือการทำน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ก็คือการกลั่นเอา คุณค่าของ ธาตุอาหารที่อยู่ในเนื้อไม้ทั้งหลายนั่นนะ มาอยู่ในรูปของน้ำ นะครับไว้ใช้ประโยชน์ในโอกาสถัดไปนะครับ เมื่อเราควบคุม อากาศ คุณควบคุมอุณหภูมิ จะทำให้เรา ได้คุณภาพ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เราทำก็คือถ่านและก็น้ำส้มควันไม้ ออกมาที่ดีมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคำตอบที่ว่า ผมทำไมต้องมาซ่อมเตานะครับก็คือผมก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับตอนนี้ไม่ได้เผานะครับก็เป็นการพักไปก่อนเพราะว่า จริงๆแล้ว ทางการเข้าขอความร่วมมือนะครับในการ หยุดเผานะครับผมก็หยุดเผา พอหยุดเผาผมก็มา ดูว่าอะไรที่เราจะต้องจัดการต่อนะครับนั่นก็คือ โครงของเตาที่เราทำไว้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ ผมไม่รู้ว่าทำผิดหรือทำถูกเพราะว่าผม เป็น คนใหม่ในการทำเตาอบถ่านนะครับ เพื่อนๆที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการทำเตาอบถ่านมาก่อนนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมดูหน่อย นะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมดูหน่อยว่าที่ผมทำแบบนี้มันผิดหรือมันถูกนะครับแล้วจริงๆแล้วมันควรจะทำแบบไหนและเพื่อนๆทำแบบไหน นะครับ คนที่มีความรู้มีประสบการณ์ ในการทำเตาอบถ่านมาก่อนนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อย นะครับผมน้อมรับ ไว้ปรับปรุงและแก้ไขในโอกาสถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่า คงจะ มีสาระความรู้ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมขอออกไปข้างนอกก่อน ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วเสียงมันก็จะได้ไม่ก้องนะครับ คลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะมีสาระน่ารู้ คงจะเป็นประโยชน์ ให้กับ เพื่อนๆที่ทำเตาอบถ่านนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆ หน้าใหม่อย่างผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะผมไม่เคยทำมาก่อน ผมอาศัยว่า มาเรียนรู้เอาหน้างานเอา นะครับ ทำแล้วก็เรียนรู้เอาหน้างานเอาผิดตรงไหนก็แก้ตรงนั้นทำไปเรื่อยๆ แก้ไปเรื่อยนะครับเราก็จะได้ความรู้เองนะครับ คลิปนี้ขอฝาก เพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยว่าที่ถูกต้องเพื่อนๆทำแบบไหนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ